จากยุทธศาสตร์ชาติระยะ 20 ปี ในการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ กระทรวงคมนาคม ภายใต้การบริหารงานของนายศักดิ์สยามชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ได้เสริมศักยภาพการคมนาคมขนส่งทางอากาศ ให้สามารถรองรับนักท่องเที่ยว และอำนวยความสะดวกในการเดินทางของประชาชน โดยมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ดังนี้ เพิ่มศักยภาพท่าอากาศยานภูมิภาค กรมท่าอากาศยานดำเนินการก่อสร้างท่าอากาศยาน และปรับปรุงเพิ่มขีดความสามารถของท่าอากาศยานในภูมิภาคต่างๆ และมีแผนการพัฒนาท่าอากาศยานอื่นๆ ในอนาคต การส่งเสริมเศรษฐกิจชุมชน จัดพื้นที่เชิงพาณิชย์สำหรับโอท็อปและวิสาหกิจชุมชน ภายในท่าอากาศยาน ตามนโยบายการตั้งศูนย์จำหน่ายและกระจายสินค้าโอท็อปโดยเน้นความเป็นท่าอากาศยานของชุมชน เน้นการมีส่วนในการร่วมพัฒนาและส่งเสริมเศรษฐกิจในพื้นที่ การให้บริการในภาวะโควิด -19 และการเตรียมพร้อมที่จะเปิดเที่ยวบินต่างประเทศ กรมท่าอากาศยานยังคงเปิดให้บริการเพื่ออำนวยความสะดวกในการเดินทางกับประชาชน ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 โดยได้ดำเนินการตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด เพื่อลดความเสี่ยงในการแพร่กระจายของเชื้อ รวมถึงเป็นการเตรียมความพร้อมในการเปิดเที่ยวบินต่างประเทศอีกด้วย กรมท่าอากาศยานพร้อมแล้วที่จะยกระดับระบบคมนาคมขนส่งทางอากาศ พัฒนาคุณภาพการให้บริการให้เท่าเทียมสากล เสริมสร้างรายได้ของชุมชน สร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจ ความเชื่อมั่นด้านการค้า การลงทุน และการท่องเที่ยวให้ประเทศไทย